เดิมนะ ถ้ามีปัญหาแล้วก็โทรบอก เดี๋ยวดูแลให้ ดูแลแทนพี่ซาร่า เหมือนพี่ซาร่าอยู่เมืองไทยเลย ทั้งลูกสาวแล้วก็คุณแม่ ไม่ต้องวนนะ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปส่งมอบความสุขแทนพี่ซาร่ากัน และทริปเนี้ยเราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 4 ชั่วโมงครึ่งระยะทาง 342 กิโลเมตร ไปกันเลย ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณพี่ซาร่าด้วยคันนี้คันที่ 2 คันแรกนี่ก็คือไปส่งพะเยาจำได้ไหมวีออสสีดำอันนั้นไปส่งให้ลูกสาวนะวันนี้ก็จะไปส่งให้ตากับยายนะครับพี่ซาร่าทำงานอยู่ต่างประเทศ อยู่ประเทศดูไบนั่นแหละ ดูเราผ่านช่องทางโซเชียลออนไลน์ วันนี้มอบหมายให้เราส่งมอบรอยยิ้มแทนขอบคุณพี่ซาร่ามากที่ไว้วางใจทางเรานะครับ จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ไปกันเลย นี่ก็น่าจะได้ครึ่งทางแล้วแหละ 180 กิโลเมตร บอกได้เลยว่า feeling คือดีมาก เครื่องนี่แบบใสจริงนะครับ อัตราเร่งดีมากนะครับ เติมนี่มาตลอดเลย เกียร์เปลี่ยนชิด smooth สุด ความร้อนน้ำดันปกติ หมดห่วงเดินทางไกลได้ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนคันนี้ บอกได้เลยนะครับ พี่ซาร่าที่รอที่ปลายทาง คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน confirm อีก 33 นาทีจะถึงเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวขอแวะปั๊มเข้าห้องน้ำห้องท่า ตรวจเช็คสภาพรถ แล้วก็พักยืดเส้นยืดสาย แป๊บนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยไปกันต่อ โอ้พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ซาร่าบอกเพิ่งตื่นเลยนะขอโทษนะพี่
ตื่นตื่นตื่นกาแฟมา
ว่า เน่เน่เน่ นี่อยู่ตรงสายอยู่ตรงสายเซเว่นนี้ป่ะ
น่าจะอยู่ น่าจะเซเว่นนี้แหละ
นี่ป่ะนี่ป่ะสองคนนี้ป่ะใช่ใช่นั่งจะแอบมองอยู่เนี่ยน่าใช่เดี๋ยวว่าดูก่อนว่าใช่ป่ะลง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 
ใช่ ยายนาเรียกยายนาสิยายนาอ๋อใช่ใช่สวัสดีค่ะคุณยาย
เอารถมาส่งครับนี่คุณลุงอยู่นี่
เอารถมาส่ง
นะ อ๋อใช่นั่งมองอยู่นั่งรออยู่ไว้ส่งพี่ซาร่าเขาให้ผมเอา ความสุขมาส่งให้คุณยาย
จ้ะ
ให้ไว้ใช้
จ้ะ
ค่อยๆเดินครับอ่ะค่อยๆเดิน
อ้าว
มารอนานนะครับ
รอได้พักนึง
สักพักหนึ่งขอโทษด้วยครับบอยไปจอดรอพี่ซาร่า
จ้ะ
อ่ะลองดูเลยครับแอร์เย็นเจี๊ยบ
ฮัลโหล
มาเปิดให้กลับปุ๊บ ยิ้มไม่หุบเลยพี่ซาร่า
อยู่ เย็นเจี๊ยบเลย
พี่ขึ้นไปนั่งบนก็ได้
รถสวยไหม
สวย
คือนี่หน้าจอแบบนี้
ชอบไหม
นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือเสียงเพลงเพิ่มเสียงนะ
ชอบ
อันนี้ลดเสียงนะโอเค แล้วก็นี้สวิตช์แอร์ด้านหลัง ปิดเปิดได้นะ
จะ test
ด้านหลังสุดเลยปิดเปิดได้ปิดก็นี่คือปิด
ค่ะ
อันนี้คือเปิดอันนี้เบรกมือแต่ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ข้างซ้ายจอนี้ก็แชร์เน็ตเข้าไปก็เล่น YouTube เล่น Facebook ได้นี่เบาะเป็นไฟฟ้านะเครื่องยนต์ดีเซลนะพี่เติมดีเซลนะ
ตรงไหนวะเปิดยัง
นี่ตรงนี้เปิดได้เมื่อกี้ที่ผมปลดล็อกอะ
แล้วก็
เปิดนี้
ไป
ถ้าเราจะขนของเราก็ปรับพับเงี้ยพี่ง่ายๆ
Don't say anything.
นี่แอร์ เห็นไหมที่ผมบอกอะ
If you tell me it's okay.
เนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยพิสูจน์มาให้แล้วเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ338 กิโลเมตร ความร้อนปกติเครื่องเกียร์ปกติ มีปัญหาอะไรก็โทรหาผมได้เลยนะครับผมบอกพี่ซาร่าไปแล้วนะครับแล้วก็ส่วนเรื่อง body ก็รับประกันให้ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมถ้าตัวเจอโทรบอกเลยเดี๋ยวเอาเงินมาคืนให้กว้างๆไอ้แถวนี้ก็ปรับพับไปได้นะสมมตินั่งสองคนที่ขนได้ของได้ยาวเลยเดี๋ยวผมปรับพับให้ดู เนี่ย
โอ้พับไปอย่างนั้นนะ
อย่างนี้เลยแม่ใช่
เออ
เป็นไง ปูเบาะนอนได้เลยแม่
ยิ้มเลย
เปิดท้ายขายของเลยเหรอ <laughs> เปิดท้ายขายของเลยเหรอ
คุณบอยแม่เรียก
จ๋าพี่
ไม่ต้องเรียกแก๊ปก็ได้ให้ลุงขับรถไปส่งนี่จะได้นั่งคุยกันไปในรถให้ลุงขับรถไปส่งที่พิโลกเลยคุณบอยจะไปขึ้นเครื่องที่พิโลกเหรอ
ใช่ครับแต่เรียกมาแล้วนะใช่ป่ะเรียกแล้วพี
เรียกมาแล้วเหร่อ
ซาร่าขอบคุณพี่ซาร่ามากเลยเหมือนเดิมนะถ้ามีปัญหาแล้วก็โทรบอกเดี๋ยวดูแลให้ดูแลแทนพี่ซาร่าเหมือนพี่ซาร่าอยู่เมืองไทยเลยทั้งลูกสาวแล้วก็คุณแม่นะไม่ต้องวนนะแล้วเดี๋ยวกลับมากรุงเทพเมื่อไหร่แล้วได้มีโอกาสเข้ามาในกรุงเทพอ่ะก็โทรหานะพี่เดี๋ยวไปกินข้าวกัน นะ
ได้
อ่ะพี่คุยกับคุณแม่ก่อนนะเห็นแกยิ้มงี้ผมก็ดีใจแล้วเนี่ยดู
ดีใจเลย
ดีใจแล้วใช่พี่โอเคอ่ะคุณแม่ครับคุยต่อได้เลย
จ้ะ
ไอแอร์ข้างหลังมันก็สามารถปรับลมได้นะพี่โอเคไหมครับ
ทอง มี
โอเคจ้ะ
สวยไหมครับ
สวยนะจ้ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวบอยขออนุญาตถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำหน้ารถหน่อยนะครับมา1 2
จ้ะ จ้ะ โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณนะครับมีอะไรโทรหาได้เลยนะเดี๋ยวบอยมีเบอร์ให้อยู่ในนี้นะครับมีอะไรโทรหาได้เลยเผื่อติดต่อพี่ซาร่าไม่ได้เวลาไม่ตรงกันก็โทรหาได้เลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับโอเคเงินไม่ต้องจ่ายแล้วเขาจ่ายไว้ให้หมดเรียบร้อยคันแรกก็โอนให้เรียบร้อยไม่เคยเจอกันเลยนะไอ้คันนี้เหมือนกันบอกคุณบอยดูให้ดีๆนะไปให้คุณแม่ใช้
จ้ะ
ก็เลือกให้เขาปุ๊บเขาโอนทันทีเลยไม่ได้มาจงมาจำเลยนะ
จ้ะ
ใจง่ายมากน้ำมันเครื่องถ่ายแล้ว10,000 โลน้ำมันเกียร์ถ่ายแล้ว 40,000 โลนะครับขับอย่างเดียว เติมน้ำเติมน้ำมันด้วยโอเคก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันที่2ของพี่ซาร่าคือโอนเต็มอ่ะต้องไว้ใจผมขนาดไหนนะครับวันนี้ก็ส่งมอบความสุขแทนพี่ซาร่าให้กับคุณแม่แล้วก็คุณลุงนะครับสุดยอดจริงพี่ซาร่าไอดอลผมเลยนะครับใครอยากได้รถบ้านดีๆต้องที่นี่รถบ้านมาร์เก็ตขีด Boyza ขอบคุณนะครับ